สวัสดีค่ะคุณผู้ชม
สวัสดีครับ
กลับมาพบกันอีกครั้งนะคะกับเราสองคนนะคะดิฉันเยาวเรศมณีพันธ์ค่ะ
ครับ กับผมบอนิธินันท์บริสุทธิ์ครับผม
ค่ะกับรายการสรุปข่าวเด่นประจำเดือนสิงหาคมค่ะ
ครับ
สำหรับเดือนนี้นะคะเราก็มาเจอกับคุณผู้ชมเหมือนเดิมซึ่งรวบรวมนะคะสรุปนะคะกิจกรรมโครงการต่างๆนะคะที่เทศบาลนครสงขลานะคะได้ดำเนินการมาในรอบ1เดือนที่ผ่านมานั่นเองนะคะ
ครับผมจะมีกิจกรรมอะไรกันบ้างเราไปติดตาม รับชมรับฟังพร้อมๆกันเลยครับ
ค่ะเรามาเริ่มกันที่ข่าวแรกนะคะซึ่งเป็นการประเมินนะคะเมืองสิ่งแวดล้อมยั่งยืนนะคะในระดับประเทศของเทศบาลนครสงขลานั่นเองนะคะซึ่งก่อนหน้านี้นะคะเราได้ส่งเข้าประกวดนะคะในระดับภาคแล้วก็ได้ผ่านการประเมินในระดับภาคมาแล้วนะคะซึ่งเมื่อวันที่3นะคะก็ได้มีการประเมินในระดับประเทศค่ะเราไปชมบรรยากาศกันค่ะ เมื่อวันที่ 3 สิงหาคม 2563 เทศบาลนครสงขลาเข้ารับการประเมินเมืองสิ่งแวดล้อมยั่งยืนระดับประเทศประจำปี 2563 โดยมีดร.สมศักดิ์ตันติสรณี นายกเทศมนตรีนครสงขลาเป็นประธานในการต้อนรับและบรรยายสรุปผลการดำเนินงานแก่คณะอนุกรรมการการประเมินเมืองสิ่งแวดล้อมยั่งยืนระดับประเทศณห้องประชุมสารพี 2 สำนักงานเทศบาลนครสงขลา โดยการประเมินครั้งนี้เป็นการประเมินผลการดำเนินงานการบริหารจัดการนครสงขลาภายใต้กรอบแนวคิดเมืองสิ่งแวดล้อมยั่งยืนกับ 4 องค์ประกอบได้แก่เมืองอยู่ดีคนมีสุขสิ่งแวดล้อมยั่งยืนและเมืองแห่งการเรียนรู้และการบริหารจัดการที่ดีนอกจากนี้มีการลงพื้นที่เยี่ยมชมผลการดำเนินงานต่างๆในพื้นที่นครสงขลาในเชิงประจักษ์อีกด้วย สำหรับโครงการเมืองสิ่งแวดล้อมยั่งยืนเป็นการดำเนินงานตามนโยบายและเป้าหมายของแผนยุทธศาสตร์ 20 ปีสู่การปฏิบัติกำหนดแนวทางการขับเคลื่อนเมืองสิ่งแวดล้อมยั่งยืนให้มีความชัดเจนเป็นรูปธรรมซึ่งกรมส่งเสริมคุณภาพสิ่งแวดล้อมกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมได้ดำเนินการประเมินเทศบาลน่าอยู่อย่างยั่งยืนหรือการประเมินเมืองสิ่งแวดล้อมยั่งยืนมาตั้งแต่ปี 2547 จนถึงปัจจุบัน โดยร่วมกับสมาคมสันนิบาตเทศบาลแห่งประเทศไทยและสถาบันสิ่งแวดล้อมไทยเพื่อมุ่งหวังให้เทศบาลทุกระดับได้นำกรอบแนวคิดและเกณฑ์ชี้วัดภายใต้ 4 องค์ประกอบ 34 ตัวชี้วัดได้แก่เมืองอยู่ดีคนมีสุขสิ่งแวดล้อมยั่งยืนและเมืองแห่งการเรียนรู้และการบริหารจัดการที่ดีไปใช้เป็นเครื่องมือในการกำหนดทิศทางการพัฒนาเมืองต่อไป ประกอบกับส่งเสริมให้เทศบาลที่ได้รับรางวัลชนะเลิศยอดเยี่ยมระดับประเทศ จากการประเมินเมืองสิ่งแวดล้อมยั่งยืน เป็นต้นแบบในการขยายแนวคิด เรื่องการพัฒนาเมืองสิ่งแวดล้อมยั่งยืน ไปสู่เทศบาลทั่วประเทศควบคู่กันไป เพื่อให้ก้าวทันต่อสถานการณ์ ทั้งในเวทีระดับอาเซียนและระดับสากล โดยเฉพาะสถานการณ์ด้านสิ่งแวดล้อมที่รุนแรงเพิ่มมากขึ้น อันเนื่องมาจากการขยายตัวของชุมชนเมือง และการเปลี่ยนแปลงของสภาพภูมิอากาศโลกนั่นเองนะคะ ซึ่งตอนนี้ผลการประเมินนะคะก็ยังไม่ได้ออกมานะคะเราก็ต้องรอลุ้นกันต่อไปนะคะว่าเทศบาลนครสงขลาของเรานะคะจะติด1ใน3นะคะที่ผ่านการประเมินในระดับประเทศหรือเปล่านะคะ
ครับ ครับผมก็ต้องติดตามชมกันนะครับ
ใช่ค่ะ
ตอนที่ข่าวที่2ครับนายกเทศมนตรีติดตามความก้าวหน้าของโครงการพัฒนาปรับปรุงโรงฆ่าสัตว์ เมื่อวันที่ 5 สิงหาคม 2563 ดร.สมศักดิ์ ตันติเสรณี นายกเทศมนตรีนครสงขลา พร้อมด้วยนายภาสิทธิ์ จันทมุนี รองนายกเทศมนตรีนครสงขลา ผู้อำนวยการกองสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อม และเจ้าหน้าที่ผู้เกี่ยวข้อง ลงพื้นที่ติดตามความก้าวหน้าของโครงการพัฒนาปรับปรุงโรงฆ่าสัตว์ เทศบาลนครสงขลา เพื่อให้การดำเนินงานเป็นไปด้วยความเรียบร้อย ได้มาตรฐาน ถูกต้องตามแบบและมีคุณภาพ
ใช่แล้วนะคะ เพราะว่าตอนนี้นะคะเทศบาลนครสงขลาของเรานะคะกำลัง
ครับ
ก่อสร้างนะคะปรับปรุงในส่วนของโรงฆ่าสัตว์ใหม่นั่นเองนะคะเพื่อให้ได้ตามมาตรฐานนะคะ
ครับ ครับ
ที่เขากำหนดมานะคะรวมไปถึงทำให้พี่น้องประชาชนอุ่นใจนะคะว่า สัตว์ที่เข้ามาในโรงฆ่าสัตว์มีการชำแหละทุกอย่างนะคะถูกสุขลักษณะนะคะแล้วก็ได้คุณภาพว่าอย่างนั้นนะคะก็ช่วงนี้ก็
ครับ ครับ
มีการพัฒนาปรับปรุงนะคะทางทีมงานเองทางท่านนายกเองนะคะ
ครับ
ก็ได้ลงไปติดตามลงไปควบคุมนะคะให้การดำเนินงานเป็นไปด้วยความเรียบร้อยนั่นเองค่ะ สำหรับข่าวต่อมานะคะเป็น เรื่องราวที่ท่านนายกนะคะได้ให้ความสำคัญนะคะแล้วก็ได้มีการลงพื้นที่นะคะไปรับฟังปัญหาของพี่น้องประชาชนนะคะถึงชุมชนซึ่งเป็นโครงการที่เราดำเนินการมาทุกปีนะคะต่อเนื่องมานะคะแล้วก็เมื่อถึงใกล้ๆนะคะที่จะสิ้นปีงบประมาณ
ครับ
2563 แล้วนะคะยังคงมีพื้นที่ยังคงมีชุมชนนะคะที่ยังไม่ได้ลงพื้นที่ไปนะคะท่านนายกก็ได้ให้ลงพื้นที่นะคะไปรับฟังปัญหาเพื่อจะได้แก้ไขปัญหาให้กับพี่น้องประชาชนนะคะโดย ทันท่วงทีนั่นเองค่ะซึ่ง เมื่อวันที่ 6 และวันที่ 18 สิงหาคม 2563 ดร.สมศักดิ์ ตันติเสรณี นายกเทศมนตรีนครสงขลานำคณะผู้บริหารสมาชิกสภาเทศบาล หัวหน้าส่วนราชการทุกสำนักกอง และเจ้าหน้าที่ลงพื้นที่เยี่ยมเยียนพบปะประชาชน ชุมชนพัฒนาใหม่ และชุมชนสวนมะพร้าว ตามโครงการเทศบาลพบประชาชน ประจำปีงบประมาณ 2563 ซึ่งเป็นนโยบายเร่งด่วนในการทำงานเชิงรุก ที่เข้าถึงประชาชนในสภาพพื้นที่ของชุมชนนั้นๆ พร้อมรับฟังปัญหาความเดือดร้อนต่างๆ และความต้องการของชุมชน โดยเฉพาะความต้องการด้านโครงสร้างพื้นฐาน เช่น ไฟฟ้าส่องสว่าง ถนน คูระบายน้ำ เพื่อให้สามารถแก้ปัญหาได้อย่างตรงจุดและทันท่วงที ลดความเดือดร้อนของประชาชนในด้านต่างๆ รวมทั้งด้านบริการสาธารณสุข การดูแลเด็กและเยาวชน ผู้สูงอายุ และผู้ป่วยในชุมชน โดยเน้นให้ได้รับการดูแลอย่างทั่วถึงและมีประสิทธิภาพ ทั้งนี้ได้ขอความร่วมมือจากประชาชน ในการช่วยกันดูแลรักษาความสะอาด ความเป็นระเบียบเรียบร้อยภายในชุมชน โดยการลงพื้นที่ครั้งนี้ นายกเทศมนตรีนครสงขลาต้องการให้การแก้ปัญหาของพี่น้องประชาชน เป็นไปด้วยความเรียบร้อย เพื่อทำให้ชุมชนเกิดความเข้มแข็ง ประชาชนมีคุณภาพชีวิตที่ดี ตามนโยบายสร้างความสุขเพื่อชาวบ่อยาง คนบ่อยางเราดูแล
ครับ
ค่ะ ก็ตามนโยบายของท่านนายกแล้วค่ะ
ครับ
นะน้องปอมเนาะเพราะว่าทุกครั้งที่ลงพื้นที่ชุมชนนะคะ
ครับผม
ก็จะได้เห็นปัญหาจริงๆนะคะ เพราะว่าบางชุมชนบางจุดเนี่ย ไม่มีคูระบายน้ำนะคะ
ครับ
เมื่อฝนตกลงมาหรือว่าเมื่อมีน้ำขังเนี่ยน้ำก็จะเอ่ออยู่ตรงนั้น
ครับ
ก็ทำให้พี่น้องในชุมชนในพื้นที่ได้รับความเดือดร้อนนะคะ ก็เรียกหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะคะสำนักการช่างลงไปดูแลว่าสามารถแก้ไขปัญหาตรงไหนได้บ้าง หรือว่าบางพื้นที่บางชุมชนที่ลงไปเนี่ยเจอถนนชำรุดบ้างนะคะ
ครับ
เจอไฟฟ้าดับบ้างนะคะ ก็แก้ปัญหากันไปนะคะ ก็เพื่อความสุขของพี่น้องประชาชนนะคะ
ครับ
โดยเฉพาะในพื้นที่ตำบลบ่อยางของเราค่ะ
มาต่อกันที่ข่าวที่ 4 นะครับ เมื่อวันที่ 7 สิงหาคม 2563 งานสุขาภิบาลและอนามัยสิ่งแวดล้อม กองสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อม จัดประชุมโครงการควบคุมเฝ้าระวังป้องกันโรคติดต่อเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 ณ ห้องประชุมสารพี 2 โดยมีนายภาสิทธิ์จันทมุนี รองนายกเทศมนตรีนครสงขลา เป็นประธานในพิธีเปิดโครงการ พร้อมด้วยคณะผู้บริหารและพนักงานเทศบาล เข้าร่วมประชุม และมีกลุ่มเป้าหมายคือ บุคลากรห้างสรรพสินค้า ร้านสะดวกซื้อ ผู้ประกอบการตลาดสด และผู้ประกอบการฟู้ดทรัค ภายในเขตเทศบาลนครสงขลาจำนวน 100 คน โดยโครงการจัดขึ้นเพื่อให้ผู้ประกอบการมีความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา -19 และสามารถให้คำแนะนำกับผู้มาใช้บริการได้ แม้ในขณะนี้สถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคโควิด -19 ภายในประเทศจะมีสถานการณ์ที่ดีขึ้น แต่ยังคงต้องสร้างความตระหนักและเน้นย้ำให้ปฏิบัติตาม มาตรการดูแลตนเองเพื่อป้องกันโรคตามที่กระทรวงสาธารณสุขได้แนะนำไว้อย่างต่อเนื่องให้เป็นนิสัย ซึ่งจะช่วยลดโอกาสเสี่ยงในการติดเชื้อโควิด -19 ได้
ใช่แล้วนะคะเพราะว่าช่วงนี้แม้หลายคนจะเบาใจลงได้เนาะว่าในประเทศไทยเราไม่มีผู้ที่ติดเชื้อมาหลายเดือนแล้วนะคะ
ครับ ครับ
หลายคนก็ เมื่อมีการผ่อนคลายต่างๆออกมาก็ใช้ชีวิตตามปกตินะคะแต่ว่าสิ่งที่เราจะต้องไม่ลืมนะคะก็ยังคงต้องปฏิบัติตามมาตรการนะคะ
ครับ ครับ
ดูแลตัวเองนะคะใส่หน้ากากอนามัยใส่หน้ากากผ้าทุกครั้งเมื่อออกจากบ้านนะคะแล้วยิ่งตอนนี้นะคะพยายามไม่นำตัวเองเข้าไปในพื้นที่
ครับ สุ่มเสี่ยงนะครับ
เสี่ยงใช่แล้วแล้วก็ในพื้นที่ที่แออัดนะคะ
ครับผม
รวมไปถึงที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งถ้าไปใช้บริการสถานที่ไหนๆนะคะต้องเช็คอินนะคะด้วย
ครับ ครับ
แพลตฟอร์มไทยชนะหรือว่าแอปพลิเคชันไทยชนะนั่นเองเพื่อจะได้
ครับ
สามารถติดตามจะสามารถตรวจสอบได้ง่ายมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะคะน้องปอ
ครับ
ค่ะมาถึงข่าวนะคะวันนี้ที่นำมาสรุปให้คุณผู้ชมนะคะได้รับชมกันนะคะก็เป็นเรื่องราวของโครงการนะคะเข้าร่วมค่ายเยาวชนประจำปี 2563 นั่นเองนะคะซึ่งได้มีการเปิดค่ายกันไปเมื่อเดือนกรกฎาคมนะคะที่ผ่านมา
ครับ ครับ
เมื่อวันที่ 30 สิงหาคมก็ปิดค่ายกันไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วน้องๆนะคะหนูๆต่างๆนะคะลูกหลานพี่น้องชาวบ่อยางของเราก็มีความสุขกับการได้ออกกำลังกายนะคะ
ครับ ครับ
ได้ฝึกทักษะที่ตัวเองชอบนั่นเองนะคะ
ครับ
เมื่อวันที่ 30 สิงหาคม 2563 นายไพโรจน์ สุวรรณจินดา และนายภาสิทธิ์จันทมุนี รองนายกเทศมนตรีนครสงขลา ร่วมพิธีปิดโครงการเข้าร่วมค่ายเยาวชน ประจำปี 2563 พร้อมมอบเกียรติบัตรแก่เด็กและเยาวชนที่เข้าร่วมโครงการ ณ สนามกีฬาติณสูลานนท์ โดยมีคณะผู้บริหารและผู้ปกครองร่วมกิจกรรมสำหรับโครงการค่ายเยาวชน ได้จัดฝึกอบรมมาตั้งแต่วันที่ 18 กรกฎาคมที่ผ่านมา โดยฝึกอบรมกีฬา 2 ประเภท ได้แก่ ฝึกอบรมกีฬาฟุตบอล และกีฬาเทนนิสขั้นพื้นฐาน สำหรับการจัดโครงการค่ายเยาวชน จัดขึ้นเพื่อส่งเสริมให้เด็กและเยาวชน ได้ใช้เวลาว่างในช่วงวันหยุดประจำสัปดาห์ให้เกิดประโยชน์ ห่างไกลจากยาเสพติด และเพื่อพัฒนาศักยภาพของเด็กและเยาวชนในท้องถิ่น ให้เป็นผู้มีความพร้อมในด้านต่างๆ สามารถรวมกลุ่มในการทำกิจกรรมที่สร้างสรรค์ในด้านกีฬา และนันทนาการร่วมกัน อีกทั้งจะได้เรียนรู้ในเรื่องของหน้าที่ความรับผิดชอบ สร้างคุณค่า จริยธรรม ความมีน้ำใจ และรู้จักอาสาช่วยเหลือสังคม ทั้งนี้รองนายกเทศมนตรีนครสงขลาได้ขอบคุณทุกๆหน่วยงานและครูผู้ฝึกสอนที่ร่วมสนับสนุนโครงการส่งเสริมเยาวชนในท้องถิ่นให้รู้จักตัวเองรักในการออกกำลังกายด้วยการเล่นกีฬาที่ตัวเองถนัดเพื่อจะพัฒนาตัวเองให้ก้าวหน้าในอนาคต ซึ่งเชื่อว่าน้องๆที่เข้าร่วมโครงการนะคะกับเราในปีนี้
ครับ
หลายคนนะโตไปนะคะอาจจะเป็นนักกีฬาทีมชาติก็ได้นะคะเพราะว่าเราสามารถส่งเสริมนะคะให้น้องๆได้พัฒนาตัวเองในสิ่งที่เขาชอบและก็ในสิ่งที่เขาถนัดนั่นเองนะคะก็เรียกว่ากิจกรรมโครงการนี้นะคะก็มีความสุขกันไปทั้งเด็กๆเองรวมไปถึงคุณผู้ปกครองนะคะ
ครับผม ครับ ครับ
หลายๆท่านนะคะบอกว่า คิดว่าปีนี้เนี่ยเทศบาลจะไม่จัดโครงการแล้วนะคะเนื่องจากว่าติดอยู่ในช่วงโควิดด้วยนะคะแล้วก็ที่ผ่านมาเนี่ยเราจะจัดเป็นโครงการค่ายฤดูร้อนนะคะแต่ปีนี้เราปรับเปลี่ยนโครงการค่ะมาเป็น
ครับ
ค่ายเยาวชนนะคะแล้วก็จัดขึ้นเนี่ยเป็นวันหยุดประจำสัปดาห์นะคะก็ผ่านไปได้ด้วยดีค่ะสำหรับโครงการในครั้งนี้นะคะ
ครับ ครับ
สำหรับสรุปข่าวเด่นนะคะที่เรารวบรวมมาให้ในเดือนสิงหาคมนี้นะคะก็ยังไม่หมดเพียงแค่นี้นะคะยังมีโครงการค่ะที่เทศบาลนครสงขลาของเรานะคะ
ครับ
พัฒนานะคะให้เมืองของเราให้นครสงขลาของเราเนี่ยก้าวหน้าก้าวทันนะคะต่อ โลกในสมัยใหม่รวมไปถึงความสะดวกสบายที่จะมีให้กับพี่น้องประชาชนในพื้นที่ตำบลบ่อยางนั่นเองนะคะ
ครับ
สำหรับโครงการนะคะที่เทศบาลนครสงขลาของเรานะคะดำเนินการอยู่ในขณะนี้หลายๆคนถ้าเกิดว่าผ่านไป บริเวณถนนราชดำเนินนะคะ
ราชดำเนินครับ
ก็อาจจะสงสัยว่าเอ๊ะมีการทำอะไรอีกมีการขุดมีการวางเสาไฟอยู่เขาทำอะไรหรือเปล่านะคะ
ครับ
ก็เป็นโครงการนะคะปรับปรุงไฟฟ้าเกาะกลางถนนราชดำเนินนั่นเองนะคะ
ครับ
ตั้งแต่แยกพระพุทธศรีสงขลานครินทร์นะคะไปจนถึงวงเวียนศาลาไทยนั่นเองค่ะซึ่งโครงการนี้นะคะก็ได้มีการผลักดันนะคะให้ปรับเปลี่ยนรูปแบบ ของไฟฟ้านะคะภายในชุมชนแล้วก็บริเวณเกาะกลางถนนในสายต่างๆใหม่ทั้งหมดนะคะก็ทยอยทำกันไปเรื่อยๆนะคะ
ครับ ครับ
จากเดิมนะคะที่ใช้นะคะเป็นหลอดไฟโซเดียมนะคะ
ครับ
ก็เปลี่ยนใหม่นะคะเปลี่ยนมาเป็นหลอดไฟแบบประหยัดนะคะก็คือเป็นหลอด LED นั่นเองนะคะก็เป็นการลดใช้กระแสไฟฟ้าแล้วก็เพิ่มประสิทธิภาพในการใช้งานนะคะ
LED ครับผม ครับ
อีกทั้งก็เป็นการสนับสนุนนโยบายของรัฐบาลนั่นเองนะคะที่ให้มีการใช้พลังงานอย่างประหยัดมีประสิทธิภาพแล้วก็ปลอดภัยและก็ที่สำคัญช่วยลดภาวะโลกร้อนด้วยนั่นเองนะคะ
ครับ โลกร้อนใช่ครับ
รวมไปถึงค่ะเป็นการส่งเสริมการลดก๊าซเรือนกระจกนะคะเพื่อมุ่งสู่เมืองคาร์บอนต่ำของนครสงขลานั่นเองนะคะ
ครับ
ตอนนี้เราก็ทำอยู่ในช่วงของ ถนนราชดำเนินนะคะในบางชุมชนเราก็ได้ดำเนินการปรับเปลี่ยนใหม่หมดแล้วนะคะหลายๆคนถ้าเกิดว่าพี่น้องที่อยู่ในชุมชนนะคะชุมชนไหนที่ได้มีการปรับเปลี่ยนนะคะเป็นไฟ
ครับ
LED แล้วนะคะก็เรียกว่ามีความสะดวกสบายแล้วก็ไฟส่องสว่างเนี่ย
ครับ
มีความสว่างมากขึ้นนะคะแล้วก็
ครับเห็นได้ชัดเจนนะครับ
ใช่แล้วก็อัตราการ เสียหายนะคะที่บางครั้งถ้าเป็นไฟเดิมที่เป็นไฟหลอดโซเดียมนะคะ
ครับ ครับ
หลายคนบอกว่าเอ๊ะทำไมไฟ เสียบ่อยจังเลยไฟดับบ่อยจังเลยในชุมชนนะคะเนื่องจากอันนั้นเนี่ยมันการใช้งานอาจจะไม่ค่อยคงทนสักเท่าไหร่นะคะอันนี้ก็สามารถ
ครับ
ใช้งานได้ยาวนานมากยิ่งขึ้นนะคะเป็นการประหยัดพลังงานด้วยนะคะนี่คือโครงการเด่นที่เรากำลังดำเนินงานอยู่ในขณะนี้นั่นเองนะน้องปอนะ
ครับ ครับ
หลายคนที่ผ่านไปไม่ต้องสงสัยแล้วนะคะว่าเอ๊ะถนนราชดำเนินเขาทำโครงการอะไรนะคะเรานำมาบอกเรียบร้อยแล้วค่ะ
ครับ
สำหรับอีกหนึ่งเรื่องราวนะคะที่น่ายินดีน้องปอเป็นเรื่องราวอะไรคะ
ครับ เป็นเรื่องราวของชายหาดของจังหวัดสงขลาเรานั่นเองนะครับ
ค่ะ
หาดสมิหลาหาดชลาทัศน์และหาดกระบองเพชรนะครับคว้ารางวัลชายหาดติดดาวระดับ4ดาวเป็นแหล่งท่องเที่ยว ระดับมาตรฐานของจังหวัดสงขลากันเลยทีเดียวครับ
ใช่แล้วหลายคน เคยมาเที่ยวแล้วก็ทุกวันนี้ก็ยังมาอยู่นะคะชายหาดสมิลาหาดชลาทัศน์บ้านเราสวยงามเนาะสวยงามมากๆและตอนนี้ได้รับรางวัลการันตีแล้วด้วยนะคะว่าเป็นชายหาดติดดาวนะคะเพราะฉะนั้นเชิญชวนมาท่องเที่ยวกันเยอะๆนะคะ
ครับ ครับ ครับผม ครับ
ค่ะก็ผ่านพ้นไปเรื่องราวของความน่ายินดีนะคะกับชายหาดสมิลาและหาดชลาทัศน์ของเราแต่มีอีกหนึ่งเรื่องราวนะน้องปอที่จะต้องฝากเตือนพี่น้องประชาชนที่จะมาท่องเที่ยวชายหาดสมิลาหาดชลาทัศน์
ครับผม ครับ ครับ
ก็ต้องย้ำเตือนกันไปทุกๆเดือนนะคะนั่นก็คือเรื่องราวของแมงกะพรุนพิษนั่นเองนะคะเพราะว่ายังคงมีนักท่องเที่ยวแล้วก็พี่น้องประชาชนนะคะที่มาท่องเที่ยวแล้วก็ได้รับพิษจากแมงกะพรุนนะคะได้รับบาดเจ็บกันไปนะคะเพราะฉะนั้นก็ระมัดระวังด้วยนะคะลงเล่นน้ำทะเลนะคะหรือว่าเดินเล่นอยู่ตามชายหาดนะคะก็ให้
ครับผม ครับ ครับ
สังเกตนิดนึงนะคะ หรือที่สำคัญก็ให้สังเกตว่าบริเวณชายหาดมีการปักธงเหลืองเตือนนะคะแมงกะพรุนหรือเปล่าถ้าเกิดว่าบริเวณที่เราไปเล่นแถวๆนั้นมีการปักธงเหลืองอยู่ก็ให้ระมัดระวังสักนิดหนึ่งนะคะแต่ถ้าเกิดว่าโดนพิษไปน้องปอ
ครับ ครับ
สามารถเรียกเจ้าหน้าที่นะคะชุด lifeguard ของเราได้เลยเพราะว่าจะคอยเดินลาดตระเวนนะคะ คอยแนะนำพี่น้องประชาชนแล้วก็ให้ความช่วยเหลือปฐมพยาบาลเบื้องต้นแก่ผู้ที่ได้รับบาดเจ็บจากแมงกะพรุนนั่นเองนะคะ
ครับ
ก็ฝากย้ำเตือนกันไปนะคะ สำหรับรายการสรุปข่าวเด่นของเรานะคะคุณผู้ชมสามารถติดตามนะคะได้นะคะในช่องทางนะคะการสื่อสารของเทศบาลนครสงขลาค่ะไม่ว่าจะเป็นช่องทางของ Facebook นะคะเทศบาลนครสงขลานะคะเข้าไป ค้นหานะคะใน Facebook แล้วก็พิมพ์นะคะคำว่าสงขลาซิตี้นะคะแล้วก็นครสงขลานะคะก็จะเจอแฟนเพจ
ครับ
Facebook ของเทศบาลนะคะแล้วก็ยังมีช่องทาง
ครับ หรืออาจจะเป็นที่ช่องทางเว็บไซต์เทศบาลนครสงขลานะครับเข้าไปที่
ค่ะ
www.songkhlacity.go.th นั่นเองนะครับหรือสามารถเข้าไปรับชมได้ทาง YouTube ครับผม
ค่ะ
พิมพ์เข้าไปเลยครับที่สงขลาซิตี้นครสงขลาครับหรือสำหรับใครที่ เล่น LINE นะครับก็สามารถติดตามข่าวสารผ่านทางแอปพลิเคชัน
ค่ะ
LINE ได้นะครับ แอดไปที่ Songkhla City นะครับ อย่าลืมใส่แอดด้านหน้ากันด้วยนะครับ
ใช่แล้ว แอดมาเป็นเพื่อนกันเยอะๆนะคะ
ครับผม
ค่ะแล้วก็อีกหนึ่งช่องทางค่ะก็คือจุดปฏิบัติการเรียนรู้วิทยุชุมชนเทศบาลนครสงขลา
ครับ
FM 106.25 เมกะเฮิรตซ์นะคะ
1.25 นั่นเองนะครับ
นอกจากจะได้เจอเรานะคะผ่านทางสรุปข่าวเด่นประจำเดือนแบบนี้แล้วยังติดตามเราสองคนนะคะผ่านทาง FM 106.25 เมกะเฮิรตซ์ได้ด้วยเช่นเดียวกันเลยนะคะ
ครับ
เอาละน้องปอสำหรับสรุปข่าวเด่นนะคะประจำเดือนสิงหาคมเดือนนี้นะคะคงจะครบถ้วนแล้วล่ะนะคะที่นำมาฝากคุณผู้ชมกันนะคะคุณผู้ชมสามารถติชมนะคะแล้วก็รับชมนะคะรายการของเราได้นะคะตามช่องทางที่ได้บอกกันไปแล้วนะคะแล้วก็กลับมาพบกับเราสองคนนะคะได้ใหม่รวมไปถึงกับรายการสรุปข่าวเด่นนะคะในเดือนหน้าค่ะสำหรับเดือนนี้คงต้องลาคุณผู้ชมไปแล้วนะคะสวัสดีค่ะ
ครับ ครับ